ฮ่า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 ไม่ ผมไม่ได้เปิดได้ครับ แค่เขาส่งทางนี้มาก็ยังเปิดไม่ได้ ชีวิตบัดซบจริงๆ เอาดี ดูสิโอ้โห ถ้าปรับกราฟิกแบบสูงๆนะครับ โคตรสวยนะ คือแบบ ออร่าเห็นได้ชัดอะเป็นไฟอะสวยนะเอาจริง แล้วยิ่งถ้าเกิดมีปืนแบบโทน skin แดงๆนะครับ บอกเลยว่า ว้าวซ่ามากๆ โอ้โห สวยจัด ใช้ได้เลยแบบดีเลิศ
แต่ราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะ
เนี่ยดูสิ คือแบบ จากมุมคนอื่นนี่คือแบบอย่างสวย ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ โอเคแหละ อาจจะไม่เท่ามัมมี่ฟ้านะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามัมมี่ฟ้าก็ยังเป็นโนหนึ่งอยู่นะ เพราะด้วย detail ต่างๆ และด้วยอักขระต่างๆนะครับ และมันก็เป็นลวดลายของแบบกาแล็กซี่ด้วยแหละ มันก็เลยสวยมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อันนี้ก็สวยใช้เล่นเลยนะ ดูขลังดีผมชอบนะครับ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
และใช่แล้วฮะ ผมก็ได้ M4 มาทดลองด้วยแต่ ไม่ต้องอิจฉาผมเหมือนเดิมเนี่ยรายวัน แต่ถามว่าสวยไหม เอาเรื่อง ก็น่าเป็นโทนแบบมัมมี่กึ่งน้ำแข็งกึ่งแบบทะเลเนาะ แล้วแต่คนชอบแหละ เพราะมันก็แบบยังไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งจ๋าๆ แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ ถ้าได้มาผมก็คงอัพแหละ แต่แบบแม่งไม่ได้ไงประเด็นแบบ โอ้โห ออกยากออกเย็นอะไรขนาดนี้ แม่งเอ้ยโคตรเซ็ง ว้าว ดู kill feed นั่นสิ ดู kill feed นั่นสิ ดู hit effect นั่นสิ ดู hit effect นั่นสิ ดูกล่องนี่สิ ดูเอฟเฟกต์นี่สิ ว้าว สวยจริงๆเลย ดูสิ โอ้ Amazing แล้วยิ่งถ้าเกิดใช้ควบคู่กับระเบิด โมลโตฟนะครับ โคเจเดน เป็นไงจ๊ะ โอ้โห double kill double kill แต่ก็อาจจะเกะกะนิดนึงถ้าเกิดเป็น2ตีนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตีเดียวกันก็ไม่เป็นไรหรอก